ลุงป้าพามาชมสวนยางค่ะ ไหนดูซิอ่านป้ายก่อน โครงการก่อสร้างอ๋อถนนนี่เอง ตรงไป ด้านซ้ายมือข้างหน้าคือสวนยางของคุณลุง ไปดูกันค่ะ มีอะไรบ้าง อือหือโอ้ต้นมะขามใหญ่มาก นี่คือสวนเราใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่
โอ้ไม่ได้มาดูนาน
ช่วงนี้งดกรีดอยู่ครับ
งดกรีดนะคะ แต่ว่าไม่ผลัดใบเลยนะคะ ดูสิเนี่ย ไม่ผลัดใบสักใบเลยเหรอ
ก็มีหล่นอยู่ครับ
ไม่หล่น
ใบร่วง
จะจอดตรงนี้ไหมคะ
เดี๋ยวกลับรถก่อนครับ
อ๋อ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวชมก่อนค่ะ อ้าว ถนนสิ้นสุดที่สวนของเรา ตรงนี้เป็นลูกรังแล้ว ข้างหลังนะคะเป็นภูเขาสวยงามมาก แล้วก็เป็นที่ของชาวบ้าน เดี๋ยวคุณลุงจะกลับรถนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ วันนี้พาชมบรรยากาศธรรมชาติ ที่ต่างจังหวัดบ้างค่ะ ที่สวนยางนะคะก็ปลูกเมื่อปี 2555 หลังน้ำท่วมนะคะ ปี 54 แล้วก็มาปลูกสวนยางไว้ โอ้ร่มรื่นมากเลยคุณลุง อยากจะลงไปดูแล้วค่ะ จอดตรงนี้ได้ไหมคะร่มๆจอดตรงไหนคะ นี่ค่ะเป็นต้นไม้ เป็นร่มเงาให้เรา โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปกันค่ะ ไปสัมผัสดู โอ้โห นี่ค่ะทุกคน สวนยาง เดินสบายสบายเลยค่ะ ลุงนับได้กี่ต้นนะ
จำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเคยนับไว้อยู่ครับประมาณ300ต้นครับ
นี่ค่ะ300กว่าต้น ป้าจะเดินแบบป้าจะให้ดูนี่ค่ะอยู่ฝั่งไหนนะอยู่ฝั่งนี้มาดูค่ะเวลาเก็บก็จะเก็บ มาดูกัน โอ้ อากาศเย็นมากเลยคุณลุง มากางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหม เนี่ย มีครั้งหนึ่งค่ะที่ฝนตกแล้วพายุเข้า แล้วมัน มี เหมือนพายุไต้ฝุ่นอะ หมุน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 หอบเอาต้นยางไปหมดเลย
มีต้นกาแฟด้วยครับคุณป้า
ทีนี้ก็เลยมีต้นกาแฟลุงมาดูมีเมล็ดด้วยค่ะ เนี่ย
แก่แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยแก่แล้วอ่ะ ดูสิ แก่แล้วค่ะ
ไม่ได้เก็บตอนมันลูกแดงๆ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ นี่คุณลุง มีดอกด้วยค่ะเนี่ย เห็นไหม ใช่ค่ะ ต้นยางอยู่ได้กับต้นกาแฟ รู้แล้วค่ะ จะมาทำรีสอร์ทน้อยที่นี่ แล้วก็ มาทำร้านกาแฟ เพราะว่ามีต้นกาแฟแล้ว แต่คุณป้าไม่กินกาแฟค่ะ คุณลุงกิน โอเค เดี๋ยวไปดูทางนี้ค่ะ เทียบต้นนี้กับคุณป้าสิ ใหญ่ไหม โอ้ ใหญ่มาก แต่หนูว่าต้นนี้ใหญ่ นี่ค่ะ นี่นะคะ หน้ายางกว้างมาก น้ำยางก็จะเยอะใช่ไหมคะ ชาวสวนเขาก็จะเอา เหมือนเคยทำค่ะ <laughs> มาลองตัวนี้ น้ำยางก็จะไหลไหลไหลเงินไหลมา เงินไหลมา ของแท้ เงินไหลมาเยอะๆ โอเคค่ะ ที่นี่ก็เป็นสวนยางของคุณลุงนะคะ เกษียณแล้วก็มากรีดยางได้ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะ